ກິນບໍ່ນ້ຳເຂົ້າມາ ຫຶ ກິນບໍ່?
ຈະເຮັດຫຍັງກົ້ມຢູ່? <laughs> ຍິ້ມ ຖາມວ່າກົ້ມຢູ່ບັດຍິ້ມ ເວີນັ້ນນະ. ອາ ຢັນ ຢັນດູ ບັກຫຼ້າຢັນເປັນແລ້ວເດ້ຫະ ຢັນອ້ອມເລີຍ ປ້າດ ຂີ້ມູກຫັ້ນນະ.
ໄອ
ນີ້ເສື້ອອີນີ້ ບໍ່ໄດ້ເອົາໄປແຊ່ມັນຄະ ມັນກິນຊັອກໂກແລັດຕົວນີ້. ສະບາຍດີປ້າລຸງ ເອີ ໄດ້ໆໆ ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ໂອ້ຍ ຄັນຈັບກ້ອງມາແລ້ວປ່ຽນໜ້າເລີຍໄດ໋.
ສະບายดีป้าลุง คุณตาคุณยายเอ้ย สบายดีเด้อ พ่อตู้แม่ตู้เอ้ย แม่ตู้เอ้ย สบายดี ຫາກະຕື່ນ ຫາກະຕື່ນ ຄົນນະນອນຍາກ ເມື່ອຄືນນີ້ກະໄອ ລຸກຂຶ້ນມາໄອ. ປົກກະຕິກະເພິ່ນຊິນອນຕອນເຊົ້ານີ້ແຫຼະ ມື້ນີ້ນະເອົາລຸກ ເພາະເພິ່ນໄອ ບໍ່ຢາກໃຫ້ເພິ່ນນອນຕໍ່. ອາ ຢັນລູກ ຢັນ ຢັນ ຢັນເບິ່ງດູ ມາຫາມຢັນອ້ອມແລ້ວໄດ໋ຫາ. ອາ ຢັນດູ ເອົ້າ ຢັນ ປຶດ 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 ຢັນປຶດ ປຶດໄວ້
ເຮັດເປັນແລ້ວ
ຢັນປຶດ ປຶດໄວ້ໄວ້. ເອີ ລິງຊິໄປໂຮງຮຽນແຫຼະພຸ້ນ.
ໄອ້ລູກ ລູກ
ລິງຊິໄປໂຮງຮຽນແຫຼະພຸ້ນ. ອີລອຍໄດ້ຫຍັງແດ່ພຸ້ນ ທັງພາຍຖົງ ທັງຖືໝວກ. ສະບາຍດີປ້າລຸງຍັງ? ເອີ ຊິໄປໂຮງຮຽນບໍ່? ນັ້ນ ນ້ອງເບິ່ງ ນ້ອງເອີຍ ໂອ້ຍ ຊິໄປໂຮງຮຽນປ້າບັກຫຳລະບໍ່ ນ້ອງວ່າ ນ່າ.
ແມ່ເຮົາເຮັດເປັນໝວກ.
ໄດ້ທັງຂວດນ້ຳ ໄດ້ທັງໝວກ ແດດ
ແດດໄດ້ຕື່ນມາ.
ອ້າຍ ທາງນັ້ນກໍນ້ຳມູກອອກ ຊິໄດ້ໄປຊື້ຢາໃຫ້ແລ້ວນີ້ ຊິໄດ້ໄປຊື້ຢາໃນເມືອງໃຫ້ແລ້ວນີ້ ຄັນແນວນີ້ ທັງໄອ ທັງນ້ຳມູກໄຫຼ ເປັນຫວັດ. ມາຮອດໂຮງຮຽນແລ້ວ ມີຮ້ານຄ້າ ໄດ້ລິງລິງຊິຊື້ຫຍັງ?
ສະບາຍແດງ.
ກິນຫຍັງລິງລິງ? ກິນນ້ຳ ກິນນ້ຳກັບມາມ່າ. ເຂົ້າບໍ່ກິນ. ອາ ຮີບກິນ ແມ່ຊິເມືອປ່າເລີຍ. ສະມາຫາວປາກກວ້າງແທ້ບັດນີ້ ຮະ ສະມາຫາວປາກກວ້າງແທ້.
โอ้ ขอโทษ ไห้อะเหาะอะแหะอะเหาะอะแหะอะเหาะอะแหะ สบายดีป้าลุง สบายดีอีกรอบ สบายดีป้าลุง สบายดีอีกรอบเด้อป้าลุง สบายดีป้าลุง สบายดีคุณตาคุณยาย สบายดีพ่อตู้แม่ตู้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวยหนา ทำสวยหนา สวัสดีครับ ตึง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  หนึ่ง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  ในสาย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  เบิ่งเบิ่งเบิ่งคอนี่เบิ่ง ตึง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 อ่ะเต้นเต้นตึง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  เฮ้ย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  เอ้ย อะเด้อ อะเด้อแม่ค้า แม่ค้า แม่ค้าเอ้ยเอลิงไปโรงเรียนป่าไห้เอาหอแห่ไห้น้ำเอื่อยบ่ เอื่อยไปโรงเรียนแล้ว บักหล่าก็ใหญ่ไวๆย่างไวๆไปโรงเรียนนำเอื้อย กะทันเอื้อยแหละ กะทันเอื้อยเสย เบิ่ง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  เบิ่งแม่เอาแพเบิ่งเบิ่ง แพอยู่ไสน้อ โอ้ย ไปไปขึ้นรถไป ขึ้นรถไป เห็นกล้อง ยิ้มยิ้มหากะนอนตื่น หากะนอนตื่น เห็นกล้องแล้วยิ้มจืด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  จืดจืดในอีแม่สิไปซื้อยามาให้เด้อ แม่สิไปซื้อยามาให้เด้อ ทำถ่ายนี่เด้อ ถ่ายอยู่เฮือนก็เด้อบ่ไปนำข่อยกะอย่าเด้อมันแดด มันแดด ข่อยสิไปผู้เดียวมันแดดเด้อ อยู่เฮือนเด้อ เฮ้ย เงินเด้อ มาฮอดเฮือนแล้วได้ใส่ยาน้องแล้วลูก บักล่ะนอนตรงๆต้นอยู่มาเด้อมากินยาเด้อบัดนี้
อย่าละนอน
ยังไม่ลงยา ยัง
ไปกับเอ้ยลิง สบายดีป่ะลุงเอ้ย
ยิ่งคือยา
พอดีเอ้ยลิงเลิกมาเนี่ย อันนี้เป็นของเอ้ยลิงลิงอันนี้ยาวิตามิน
นี่กินได้บ่
ซื้อยามาให้น้องมิบุญคันคอไอแล้วก็หา ลองกินตัวนี้เบิ่งจะพอเศร้า
แม่ลืมเอาหน้า
บ่เต็มบ่วงเครื่องบ่วง
เพิ่นได้ยินเสียงฟางนี่นะเพิ่นเห็นนะ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อกินยาเด้อ
แม่
กินยาเด้อ
เอาอันนี้ฉีกแม่
เออ
เอาอันนี้ฉีก
บ่เดี๋ยวให้น้องลุกก่อน
อะ
ก็ไปซื้ออัน
เชื่อ
ซื้อของมาขายหน่อยหนึง
อย่าเด้อยุด
แล้วก็ซื้อข้าวกล้องกินข้าวกล้องเป็นอะไรเหรอคือบ่ ข้าวน้ำบ่อยากค่ะมีบุญ แล้วก็ได้นม ได้ยาสูบได้บัตรเติมเงิน
เก็บผ้านี่นะเรียบร้อย
ไว้ลูก
เสร็จทอง
ก่อนอื่นก็ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อขอขอบพระคุณคุณตาคุณยายหลายเด้อฝากเงินมาให้หลาน
แม่ได้กินยา แม่ ถ้าเรากินเลย
กินรถฝากเงินมาให้หลาน ฝากมา 3,000 ให้แบ่งกันคนละครึ่งขอบคุณค่ะยัง
ขอบคุณค่ะ
คุณยายขอบคุณค่ะคุณยายได้ซื้อยามาแล้วนี่
อยากครั้งนี้
ก็เลยไปถอยโทรศัพท์ใหม่มาให้ยิงแม่
ขอบใจเด้อได้เลย
ได้โทรศัพท์นี่500เด้อนี่เด้อตะกี้นะแสนกว่า300กว่าบาทนี่ว่า
โอ้ เก้าอีเซนไปเพิ่นเลย
เงินกีบ 300,000 บ่ใส่ซิมไปเอาโทรศัพท์เก่ามาไป
เจ้าก็
ไปเอาในไปในเกะนะไปไว้ อันนี้ซิมนี่บ่ใส่เอาไว้ ไปไว้ลูก
แม่ กินยาแล้วดื่มน้ำใช่เหรอ
ไปเอาโทรศัพท์แม่ใหญ่มาไป เกะผู้
จะเจ๊
เอาไว้บ่ บ่ทันได้เย็นเลย มีบุญหิวข้าว ป้อนหยังกับหยังกะบ่กินข้าวเหนียวข้าวเจ้า ก็เลยอัน มื้อวานก่อนก็ซื้อโจ๊กมาให้กินกินแล้วผัดอ้วกออกก็เลยสิเอาข้าวอัน ข้าวซีรีแลกมาให้กินอีก ข้าวซีรีแลกอีกเนาะ ใหญ่พอเป็นวิทย์บ่วิทย์เด้อเจ้านี่ ชีวิตแล้วก็ยังกลับมากินอีกอยู่ โอ้ยอยากลูกเขาอยากข้าวซีรีแลก โอ้ลูกเขาอยากข้าวซีรีแลกบ่ลูกบ่ มาอีแม่ป้อนมา
โอ้ย
บักเฒ่าข่อยนี่ ข่อยบ่ทันได้ในนี่ข่อยเฒ่าซื่อๆ ข่อยเฒ่าซื่อๆข่อยใหญ่ไวซื่อๆข่อยยังเด็กน้อยอยู่ ข่อยยังเด็กน้อยอยู่ข่อยใหญ่ไวซื่อๆปะลุงเอ้ย ข่อยยังอยากเฒ่าซีรีแลกอยู่ เฒ่า นี่แหละเขาว่ากบเฒ่า กบเฒ่า กบใหญ่ กบใหญ่กบเฒ่า มา กบใหญ่กบเฒ่าอยากกินข้าวซีรีแลก บ่กินข้าว ยังได้กะบ่กินปั๊มกินกับยังกะบ่กินบัดนี้กินข้าวซีรีแลกอ้าว แซ่บบ่ลูกแซ่บบ่ ขอบคุณครับคุณยายกันขอบคุณคุณนะครับแล้วคุณยายขอบคุณครับ ฝากเงินมาให้บักลาซื้อข้าวซื้อนมขอบคุณเด้อครับ ซื้อยา เนาะ ซื้อยานะลูกเนาะ กินข้าวแรกก็กินยา กินข้าวแรกก็กินยาโหเลียลิ้นแหละเลียลิ้นถาอ้าวเลียลิ้นถา เลียลิ้นถาเอาก็เป็น เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ หนึ่งสองสามเก่ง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  หมดเก่งน้ำมักหลานี่แหละ หมดเก่งน้ำมักหลานี่แหละ อ่ะหนึ่งสองสาม เลียลิ้น ถาเอาโอ้ย บ่ เออเลียลิ้นเอา ใหญ่บ่เป็นบ่วิท ยังบ่วิทอยู่
ยังอยากกินข้าวมันแซ่บเลยจ้ะ
ยังบ่ให้วิทอยู่ บ่ยังให้มาซื้อข้าวให้กินอีกอยู่ ยังให้มาซื้อข้าวให้กินอีกอยู่คนนี้ อ้าม อ้าม ข้าสิเอาโจ๊กให้กินหลายก็ยันมันเค็มโจ๊กมันเค็ม บอกแม่ใหญ่เด้อป้อนข่อยป้อนข้าวข่อยแนวนี้เด้อป้อนซีรีเลสข่อยกูมือเด้อว่าซั่นนะบอกแม่ใหญ่ว่า เก่งเก่งเก่ง เก่ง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 
กินด้วยเอาด้วย
เก่ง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  เก่ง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  กินแล้วจังกินยา เจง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 กินข้าวแล้วก็ลงแข้งลงขา กินยา โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ คือน้ำใสๆยาตัวมามามา มามามา สิไอเลย โอ้ย เก่ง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  ไอเห็ดยังอ่ะขึ้นขึ้นขึ้นอ่ะกินน้ำได้ไหมขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้นขึ้นขึ้น โอ้แพ้ เดี๋ยวก็เช้าลูกจะให้ ข้าวกินข้าวเช้า สิมาแขะยงแขะยาหยัง หมู่เป็นก็เป็นน้ำหมู่ โหดละเจ้า หมู่เป็นก็เป็นน้ำหมู่ หมู่เช้าแล้วก็เช้าน้ำหมู่เหรอวะ มันบ่กินยามันสิเช้า หืม บ่กินยาสิเช้าอ่ะกินยา น้ำอ่ะ พอแล้วแล้วกินยากินข้าวกินแล้วแล้วกินแล้วแล้วเก่งเก่งอ่ะกินข้าวแล้วลงแกงลงกาดึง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 นอนเด้อบัดนี้เด้อนอนเด้อ ช่างเด้อ ช่างเด้อ ไป วันนี้ก็สิขอลาเด้อปะลุงเอ้ยบักหลากินข้าวแล้วแล้วขอบคุณหลายๆเด้อครับคุณตาคุณยายไปแล้วสบายดีบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย